คือลิงก์นะ เข้าไปในลิงก์แล้วก็ตรงนี้ เข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บนะ เสร็จปุ๊บนะ เลื่อนหาลิงก์ที่เอชอบใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าไปตรง นี่เสร็จ Fortress 2 ที่ Fortress เอาเนี่ย mod Iron Man เนี่ย กดเข้าไปในลิงก์เลย รอแป๊บหนึ่ง ก็เข้าไปอีกรอบถ้าไม่ได้ แล้วก็จะ mod แล้วก็ดาวน์โหลด mod เลย แล้วมันก็จะ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเข้าไปในแอปนี้นะ เนี่ยแอปเนี้ยแล้วก็มันจะมีให้ดู เข้าไปแตกไฟล์ แบบนี้ก็ ตัดเข้าไปเลย ตัดเข้าไปแล้วเสียงมันก็เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้แล้ววางเลย แล้วก็จบแล้วแค่นี้แหละ จบบริบูรณ์